เพราะว่าผม Toze Channel ครับช่วงที่ สอง ของ Thailand Bank เที่ยวสุดขีดตอนนี้ผมอยู่ที่งาน SX Sustainability Expo สองพันยี่สิบห้า ครับ ไม่ธรรมดาครับบอกเลย อ่าเอาหมดพอดีนะครับผม
สัมผัสฟากฟ้า
นี่ครับ follow the เอ่อ water sky land sea อ่ะฮะโอเค
กับ Immersive Experience Zone
ใช่ ได้ดูสักนิดนึงก็ยังดีครับดีกว่าไม่ได้อะไรเลย <laughs> โอเคอ่ะต่อนะครับ วันนี้ชัยพัฒนาเมื่อกี้ฝั่งนั้นมันมีมหาวิทยาลัยมหิดลด้วยนะครับลืมพาไปดูแล้วมีอาเซียนมีอะไรอย่างเงี้ยนะผมบอกแล้วว่าตรงไหนไม่ได้เข้าไปแวะดูก็ อ่าอย่าอย่าเสียใจอย่าโกรธกันนะครับผมเพราะว่า บางที เรา คงจะเดินทั่วหมดจริงๆไม่ได้ครับเพราะว่า คงต้องเดินแบบซอกแซกจริงๆอ่ะนะเพราะว่าตั้งแบบเป็นจุดๆไปเลยนะทีละจุดทีละจุดเลย นะครับผมอันนี้เป็นไทยเบฟนะครับ ใช่อันนี้ครับมีทูตความยั่งยืนและก็ทูตพลังงานจากปตท.อ่าสวัสดีครับ เอ้สวัสดีครับ กัจจีครับกัจจีครับโอเค ได้อันนี้เป็น เมื่อกี้ใช่ไหมอ๋อเลยมาแล้ว ใช่อันนี้เป็น Together for Sustainable Thailand World นะครับเป็นเครือของปตท.ใช่ ก็คือที่ให้ชมไปเมื่อกี้นี่แหละ นะครับผมมีมัสคอตอยู่สองตัวด้วยกันนะครับก็คือตัวนี้เลย นี่อาเจยอาเจย เรียบร้อยนะ โอเค มันมีเสื้ออเมซอนด้วย เสื้อของพนักงานร้านคาเฟ่อเมซอนนะครับ ด้วยนะครับ แล้วก็อันนี้เป็น พี ดี Tech นะครับ
แบบว่าเราอย่าอ้างว่าเราเป็นตัวของตัวเองจนจนมันจะอาจจะเสียโอกาสในการที่แบบ
ใช่สำรวจ ใช่
การที่เราเป็นตัวของตัวเองมากเกินไปมันทำให้เราอาจจะเสียโอกาสในในการที่แบบ
ครับผม มีหลายที่ นะ
การเจรจาไม่ว่าในสิ่งที่เราต้องการแบบเราแสดงความเป็นตัวเองมากเกินไปมันทำให้การที่เราไปดีล
โอเค สวยต้องนี่เลยครับ พี ดี Tech อ่า Carbon Capture and Storage
ไม่ได้ตามที่คาดคาดหวังไว้ก็ได้การที่เราเราต้องเตรียมการบ้านดีๆครับว่าแบบการที่เราแบบ
นะครับ โอเคอันนี้ครับเป็น ซี บี เอฟ
จะไปเจรจาต่อรองว่า
นะครับผม
สิ่งที่เราต้องการ เราต้องเราต้องทำการบ้านไงว่าเราตกลงว่า
ใช่
เราจะต้อง
ใช่
เป็นอะไรไปบ้างไม่ว่าจะเป็นการแบบ
ใช่ เสียดายครับ
สมมติว่า
หน้าหายไปนะ
เรารู้ไลฟ์สไตล์ที่เราตรงนี้เราว่า
เหลือแต่ตัว
เขาอาจจะมี
นะครับผม
คำพูดที่ที่อาจจะแบบไม่อาจจะไม่ได้เข้าหูบ้างแต่สิ่งที่เราทำได้คือ
นี่ โอ้โฮ อันนี้นี่แบบ
เราต้องเรา
ไปต้องทะนุถนอมเลยครับ
ต้อง
ไม่ใช่อะไรที่แข็งมากขนาดนั้น ต้อง ต้องเอากระดาษแปะ
ในเพื่อที่จะ
นะของตัวพี่หมี
ในในการคิด partner กัน
นะครับผม
ซึ่ง
แล้วก็นี่ครับ
อันนี้ครับก็เป็นจริงๆทุกวันนี้ก็
โอ้โฮ ปลูกเพื่อเปลี่ยนโลก
เจ้าของธุรกิจแทบจะ
โอ้โฮ อะไรไม่รู้ครับ Refuel โอ้โฮ Reduce นะครับ
ส่วนใหญ่ที่จะรับมือว่าแบบการรับมือมากกว่า
ใช่ครับก็เป็นเครือของ ซี พี
เป็นการรับมือดีกว่าว่า
นะครับผม
การที่แบบไม่ว่าจะเป็นการรองรับมือลูกค้าไม่ว่าจะเป็นการรองรับคนที่แบบว่า
ใช่ ใช่ เครือเจริญโภคภัณฑ์ใช่ครับ
เอ่อมีธุรกิจ มากกว่าเราเราก็ต้องดูว่า เราสามารถที่จะยอมเขาได้มากแค่ไหนในในเราถ้าสมมติเราต้องยอมเราก็ต้องบอกเหตุผลในนี้ว่ามันเป็นแบบนี้นะอะไรอะไรแบบนี้ครับซึ่งมันเป็นคุณคุณสมบัติของ
ได้ นี้ก็มี อ่า เขาเรียกว่าอะไร พูดคุยกัน
ของเจ้าของธุรกิจที่จะต้องรับมืออยู่แล้ว
ในงาน ใช่ไหมครับ
ซึ่งบางบางอย่างเนาะแบบบางทีเราเรามี
นี่ของ Amazing Thailand
เรามีแบบไม่ว่าจะเป็นพนักงานครับ
นะสถาบันพัฒนา
พนักงานเนี่ย
องค์กรชุมชน
พนักงานเราก็ต้องดูว่าเราต้องการแบบไหนถ้าสมมติว่าเรา
โอ้โฮ แล้วก็มีรถ คันนี้ด้วย
อบรมสั่งสอนเขาว่าแบบถ้าสมมติว่าแบบเขา
นะครับผม
อาจจะแบบ ในเวลาทำงานเขานอกบทเราก็ต้องเฮ้ยทำยังไงทำยังไงให้ให้เขาอยู่กับเราในวันที่ในวันที่เขาแบบต้องหา
นี่
หรือ
มาดื่มน้ำพลังงาน Play and Learn
ซึ่งเราก็ต้องคุยกันไม่ว่าจะเป็น
โอเค ได้ นี่เป็น K-Bank ครับ ธนาคารกสิกรไทยนะครับผม ธนาคารแห่งความยั่งยืน บริการทุกระดับประทับใจนะครับ เนี่ย เนี่ยสโลแกนนี้อยู่ป่ะ
ที่ต้อง
<laughs>
เราก็แบบเราเราแบบไม่สามารถที่จะแบบ
แล้วก็อันนี้ครับรักท่าจีนครับ
เราได้ได้อย่างเดียวเราต้องดู
ของ อ่า ธนาคารกรุงเทพ
ภาพรวม คือการที่เรามีลูกค้าหรือหุ้นส่วนที่
นะครับผม อันนี้ก็เป็นของ Accel World แล้วก็ Amazing Thailand
ที่ที่ที่ดีอ่ะแบบเราแบบเราอาจจะแบบไม่ได้เป็นการที่หลอกหลอกหลอกตัวเองซึ่งบางทีแบบ
นะครับ ใช่ นี่เลย
การที่เราเราไม่รู้ตัวเองว่าเราผิดพลาดตรงไหนมันเป็น
นะครับ วิทยาลัยนาฏศิลป์จังหวัดนครปฐม
ที่แบบ เรา ขึ้นมา ซึ่งการที่เราเราโดนแบบเราโดนแบบอ่าโจมตีด้วยในแบบว่าไม่ว่าจะเป็นการ
ใช่ <chuckles> ชุมชนสิ่งแวดล้อม รักท่าจีน ใช่ครับ อ่า ด้านนี้จะมีคำว่า อ่า Green Finance ด้วยนะครับ ยังโดนบังอยู่ไม่เป็นไร อ่า Green Finance Green Finance ธุรกิจความยั่งยืน
ถ้าสมมติว่าแก้ไขแล้วมันมันแก้ไขแล้วมันก็ก็จะเป็นสิ่งที่แบบก็จะเป็นผลดีของของการขายของ
นะครับผมเจ็ดสิบแสนซีซีบริจาคโลหิตต่อชีวิต
ถ้าสมมติว่า มันเป็นหลอกได้
ทั่วไทยครับ แล้วก็ข้างๆก็จะมีธนาคารกรุงศรีนะครับผม
เอา
เรื่องเงินเรื่องง่ายนะครับ ชีวิตง่ายได้ทุกวันที่ธนาคารกรุงศรีอยุธยาครับ
เช่น ทำ
Go Sustainable with กรุงศรี ใช่ แล้วจะมีตัวนี่เนาะ น่ารักน่ารัก ใช่ครับ แล้วก็ข้างๆครับ
บางอย่างที่เราผิดพลาด
ก็มี อ่าดอยคำด้วย
เรา อย่างที่เราเสียไปซึ่งมันเป็นอะไรที่แบบว่ามันมันมันแลกที่แบบไม่อยู่ครับเพราะว่าหลายๆอย่างที่
นะครับ ใช่ ข้างๆกันมีเยอะมากเลยนะ
ที่เราเราได้เสียไปเรารู้เรารู้ตัวเองว่า
ผมบอกแล้วว่ามันต้องเดินแบบ ทุกซอกทุกมุมจริงๆนะ
ช่วงเวลานั้นน่ะมันเป็นขาขึ้นของเรา
ถึงจะครบเนี่ยนะมันเพราะมันยาก
ขาขึ้นปุ๊บอ่ะเรากลัวแค่
อื
ก็คือเขาพูดว่าเราโกยเพื่อที่จะเป็นสายป่านที่ยาวที่สุดเพราะตอนที่เราขาลงอ่ะ
ขยะท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นหกสิบสองเปอร์เซ็นต์ ภายในสี่ปีจากปี สองพันยี่สิบสอง
เรา
ถึง สองพันยี่สิบ
จะได้ใช้สายป่านสายป่านที่เราทำไว้ยาวจะได้แบบมีเพื่อ
โอ้อะไรขนาดนั้นครับ
แบบมันจะไม่ได้สั้นนาทีเพราะว่าถ้าสมมติว่าเรา
เอส เอ็กซ์ Shop อ๋อเอสเอ็กซ์ Shop โอเค ใช่
ในจังหวะที่เราขาขึ้น เราไม่ยอมทำให้มันสายป่านยาว
ประลองเพลงบรรเลงมโหรี
เป็นสายป่านที่ ขนาดที่แบบ
อ๋อเมื่อกี้ไง
มันยาวเราเราขาลงปุ๊บ
ทางกรุงเทพ
สายป่านมัน
ใช่คราวนี้มาดูทางอ่าแอร์เอเชียบ้างครับ
จังหวะที่เราขาขึ้นเราทำโอกาสนั้นให้มันดีที่สุดแต่ตอนที่เราขาลง
แอร์เอเชีย ใช่ สายการบินแอร์เอเชียนะครับ อืม แล้วก็มีพี่หมีด้วยนะครับผม สวัสดีครับ อยู่ข้างในนี้แล้ว ยังไม่มีใครเอาออกจากตู้ได้เลย แล้วถึงอันนี้ครับตัวเครื่องบิน สวัสดีครับช่วยมารับผมด้วยครับ อยู่ในตู้นานแล้วไม่มีใครเอาออกสักที
การที่เรารู้ว่า
<laughs> ครับผมแล้วก็ นี่ เครื่องบิน แอร์เอเชียมีเยอะมากแต่ตอนนี้ใครบินไประนองนะครับแอร์เอเชียเท่านั้นนะครับไม่มีสายบินอื่นแล้ว ลงระนองมีแอร์เอเชียเดียว ใช่ ใช่ เหลือเหลือแค่ระนอง เออแค่เอเชียเดียวใช่ สายการบินอื่นไม่ไม่ไม่ลงไม่ลงนี่ เจ้านี้เจ้าเดียวเท่านั้น นะครับผม ค่อยๆไปครับคนเดินสวนเยอะ มีเสียงแทรกมาเล็กน้อยใช่ไหม ไม่เกี่ยวกับผมผมไม่ได้คุย ใช่แล้วก็ไปที่ กรุงศรีเหรออ่าได้ Go Sustainable มันมันมีเกมให้เล่นนะ ใช่มีเกมให้เล่นมีเกมให้เล่น ใช่แล้วก็ ในสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยนะครับผม Eco Industrial Town นะครับก็อยู่แถวๆอ่าสาทรใช่ครับเขตสาทรสภาอุตสาหกรรม แล้วก็ด้านนี้ครับ เวียดเจ็ตแอร์ ดอท คอม โอ้โห น้ำตกเลยนะครับเนี่ย Heal the Land นี่มันน้ำตก นะครับผม เวียดเจ็ตแอร์ ดอท คอม ใช่ Heal the Land อืมโหมี <laughs> ฟันด้วยนะ โอเค ได้ คุยกันพอหอมปากหอมคอ ไหนวินวินวอล ใช่ครับแล้วก็นี่ครับเป็นของอ่าเวียดเจ็ตเช่นเดียวกัน อ่า ใช่แล้วก็อันนี้อ่า เอฟ ที ไอ ไม่รู้มันคืออะไรนะไม่แน่ใจ <laughs> เอฟ ที ไอ นี่ครับเวียดเจ็ตแอร์ อ่าโอ้โห คุยนุ่น <laughs> Toward Tomorrow Green Flight เจ็ดสามเจ็ดขีดแปด เอส เอส Ready for a Greener Sky ครับ Fly Green Fun Wing of Sustainability Together for Nature and Our Planet โอ้โห ใช่ แล้วก็ เอส ซี จี อี เอส ซี Symposium สองพันยี่สิบห้า ธนาคารออมสินนะครับผม รับใช้สังคม ใช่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 สระบุรี Sandbox Low Carbon City ใช่ และด้านนี้ครับก็ยังมีเอ่อเนเธอร์แลนด์นะครับผม รวมถึง The Joint Foreign Chamber of Commerce in Thailand นะครับ ใช่ครับ แล้วก็มีตอนนี้ครับ บิฟฟี่สวัสดีครับ จริงๆตอนนี้เจอหลายอ่าที่แล้วนะครับผม
ฟิลิปเหรอ
ใช่ครับ เพราะว่ามีทั้งชะอำมีทั้งสาทรแล้วก็
อ๋อโอเคใช่ใช่ใช่เอาไปใช่
พัทยา
ใช่
นะครับผมมาเปิดเอ่อร้านกาแฟร้านอาหารเครื่องดื่ม
อ่าอ่า อ๋อ
นะครับผม ใช่ครับบิฟฟี่
ดิฟฟี่อันนี้เป็นแบรนด์ของเนเธอร์แลนด์ใช่ไหม
อะไรนะครับ
ดิฟฟี่อันนี้เป็นแบรนด์ของเนเธอร์แลนด์นั่นแหละ
อืม
original มาจากเนเธอร์แลนด์
ครับ <laughs> โอเคครับอ๋อ เอ็น แอล อ๋อ อันนี้เหมือนเอ่อสถานทูตเลยนะครับ
เนเธอร์แลนด์
ที่
มาจากหอการค้าแต่ว่าเราทำร่วมกับสถานทูต
อ๋อครับ เพราะว่าตัวนี้คือเหมือนแบบ
มาจากสถานทูตใช่ไหมอ่าใช่
สถานทูตเลยใช่ตัว เอ็น แอล
เคยเข้าไปเหรอครับที่
ไม่เคยครับ เพราะว่าพอดีมัน off season ผ่านด้านหน้าไม่เห็น
อ๋อโอเค
โอเคครับผม นี่ครับโหยมัวมากครับช้างใกล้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 หน่อยว่าอ่านี่ครับเห็นแล้วอ่าโอเคโอเคครับ เอ็น แอล The Netherlands นะครับ อ่าเรียบร้อย แล้วไปกันที่สวีเดน สวีเดนคิดถึงอะไรครับซลาตันอิบราฮิโมวิช <laughs> ใช่ใช่ซลาตันอิบราฮิโมวิชใช่แล้วก็อีเกียใช่ครับเพราะว่าก็เพิ่งไปเดินมานะครับอีเกีย <laughs> ใช่อ่าเนี่ยเห็นไหมมีอีเกียเห็นไหมใช่มีคำว่าอีเกียเลยแสดงว่าเป็นอีเกียของสวีเดนใช่ครับนี่อีเกียนี่ของสวีเดน อันนี้ของเนเธอร์แลนด์นะครับผมใช่มีคนเดินผ่านพอดี ให้เขาเดินไปก่อนละกันอ๋อยี่นี่เขารักของสวีเดนเหรอ อืม โอเค แล้วก็ เอส ซี จี อันนี้ดูไปแล้วนะ แล้วก็ China ก็ประเทศจีนนะครับ โอเค ใช่ ประเทศจีน ใช่ Fraser Property อ๋อ โอเค ใช่ จะหมดแหละ อ่าเหลืออีกนิดเดียว แล้วก็ United Nations Experience Pavilion นะครับผม อ๋อ China ไปแล้ว ใช่ Fraser Property นะครับ อันนี้ ใช่ ได้ ก็จะหมดแล้วนะครับอันนี้ เหลืออีกนิดเดียว นะ วันนี้ก็จะเป็นโซนของ Better Community
ไม่ใช่
นะครับผม โอเค จะหมดแล้วครับอีกนิดเดียว
เชื่อมโยง
รามสี่คอริดอร์พระรามสี่คอริดอร์
เราสร้าง ผู้นำคนรุ่นใหม่นะทำให้คนเข้าใจโลกใบนี้ไม่
ใช่ จะหมดแล้ว
โลก
เดินเดินวนมาอีกทีจะเป็นด้านหลังนะครับ จะไม่เจอใครแล้ว โอเค นะคุยกันสนุกสนุกพอปากหอมคอเท่านี้ครับสองช่วง นะ แบ่งแบ่งแล้วเพราะว่าถ้าช่วงเดียวไปเลย อาจจะเมื่อยไปหน่อย มันจะประมาณเกือบประมาณครึ่งชั่วโมงเลยเขาจะเยอะมาก อันนี้เราแบ่งเป็นสองช่วงให้ได้มีเวลาพักมือพักแขนบ้างนะครับ เพราะว่า
คือให้เกียรติ
ใช้เวลานานทีเดียวนะครับ กว่าจะเดิน ครบกว่าจะอะไรนะครับผม โอเคครับ แล้วไว้เจอกันใหม่นะครับผม โอเคครับ ไปก่อนครับ สวัสดีครับ